ครับ ไปแก่งกระจานกันครับผม
โอ้ยบ้าน ซ้ำมาละไม่
อืม
ปานว่าไง
โซเฟอร์ครับผม เที่ยว เก๋ข้างล่างครับ จะถึงแล้วครับนี่ จะเป็นสวนน้ำมันบ่ที่เขาเล่นกันนะ เห็นไหมวะ มันจะเป็นสวนน้ำเนาะ มันเป็นสวนน้ำครับ ตรง ก็ พอแล้วครับไอ้แก่งกระจานครับทางเขา นี่ครับผมแก่งกระจาน ไปครับตรงไป หยิบแกง
แล้วไหน
ตรงเดียว อีกร้านหนึ่งครับ ไปเลยได้ปะ ไปเลย
คือกันไว้เพื่อ
เพื่อคนถาม เอาสิได้ขึ้นไปทางเทิงวันนี้
ขึ้น
เอา
คือมันเขาวนบ่
เขา
My God.
สวยป่ะครับโอ้มัน กอบัวเลยครับสันเขื่อนเนี่ยเป็นสันเขื่อน แก่งกระจานนะครับนะ งามงามครับ โอ้ ไปกินหนึ่งได้ กินเมื่อไหร่ได้สั้นเลย
ซ่อนครับ
สั้นนะเนาะ สวัสดีครับวันนี้ผมเลยมามีโอกาสมาเที่ยว แก่งกระจานครับผมสันเขื่อน แก่งกระจานอยู่นี่ครับผม ภาพ รวม ผมอยากเบิ่งข้างหลังนะครับแล้วจะเป็นเขื่อนนะ
มีรถแข่งที่
ข้างหลังครับเป็นเขื่อนนะครับผม เบิ่งรอบๆครับ อืม
เรือลงเรือล่องเขื่อน
พาชมครับ เขื่อนแก่ง ช่วงนี้ น้ำลดจักหน่อยนะครับ น้ำบ่หลาย น้ำลด จะเป็นเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนแก่งกระจานครับ
ตาต้องหยีอ่ะ จ๋าสองนะเดี๋ยวจะทำขาไงจ๋าสองเนี่ย
ปล่อยน้ำออกมานะครับ ครับ ปล่อยน้ำออกมาครับ อันนี้ ข้างบนจะเป็น บัวมั้งครับ สวยดีอยู่ครับ วิวสวยครับผม
ได้ค่ะ
คลิปนี้ก็ <laughs> ไม่หยังหลายครับผม เล่น เบิ่งซื่อๆครับ แก่งจาน น้ำลด น้ำบก น้ำลดหลายครับ หลายครับน้ำลด
นู่นยังขาว
ลักปลาวะ เฟอะตัวเฟอะ <laughs> เยอะมากครับ คือบ่ เอ๊ะร้านคืออยู่บ่ น้ำมันลดติ สั่นค่ะ งามกว่านี้อยู่ โอเคครับก็คือว่าใส่ได้ดอกแก่งกระจาน คนอาจจะเคยมาเนาะครับเนาะ เคยมาเล่นน้ำ คนอาจจะบ่เคยมาบ่เคยเห็นเป็นจั่งใดนะผมถ่ายให้เบิ่ง บนครับแต่นั้นเป็นเขื่อนครับ เป็นเขื่อนนะครับแล้วข้างหลังครับผมเป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำ แก่งกระจาน นี่เป็นถนน มา ข้างหลังก็จะเป็นเขื่อนนะครับ ไกล พาชมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวติดตามนะครับผม ผมจะพาไปเบิ่งหม่อง ที่ นะครับ เราก็มาถึงที่เราจะมาครับผมสะพานแขวนเลยเนาะ แต่ว่าหม่องนี้นี่เขาให้กางเต็นท์ได้เด้อครับ แถวนี้ หม่องนี้เขากางเต็นท์ได้ ข้างบน เขาเจ้ากางเต็นท์นอนอยู่ครับแก่งกระจานนะครับเด้อ ไผจะมาเล่นเนาะ ไปอยากมาว่าอยากรู้ว่ามันกางเต็นท์ได้บ่ได้ครับผมมาแล้ว กางเต็นท์นอนได้ครับ มีนักท่องเที่ยว กางเต็นท์นอนอยู่ ก็สวยดีครับภาพบรรยากาศ ธรรมชาติดีครับ ร่มรื่นดี งามงามงาม สวัสดีครับมื้อนี้ขากลับเมื่อกี้ผมหิวข้าว ขากลับก็เลยสิแวะกินก๋วยเตี๋ยว ทางผ่านครับขากลับแก่งกระจาน เขาบอกว่าร้านนี้แซ่บครับผมก๋วยเตี๋ยวไผอาจจะผ่านมา แก่งกระจานนะครับ แวะกินได้ครับผมร้านนี้ เขาว่าแซ่บครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับผม เบิ่งข้างในนะครับแล้ว ไป
เล็กโฟ
ปรากฏว่าผมก็ถาม
พิเศษจ้า
เล็กโฟครับผม
มาเนี่ยผมถามไอ้กรมทาน
นี่แหละครับ
ยังครับเดี๋ยววันนี้กองโรงงานจะยกมา
ผมมาแล้วครับผมเล็กโฟพิเศษครับผมเตี๋ยวน่ากินไหมครับ
แล้วบ่าย 2 โมง ยัง กำลังจะมา
อันนี้ยังครับนะ
ยัง ยัง
เล็กต้มยำ
4 เดือนพอดีเราไปตั้ง4
ต้มยำครับ
เดือนพอดีผมก็ไม่ได้ทีผมก็เลยมาถามไอ้น้องกองโรงงานไปเช็คให้พี่ดีว่า
น่ากินนะครับ ทางผ่านมาทางผมไหนครับ
สะพานของลิฟต์มันจะติดเมื่อไหร่
แก่งกระจานเป็นถนนฝั่งนั้น
กองโรงงานยกลิฟต์แป๊บเดียว นี่ เสร็จข้างบนเลย
ไปยังมากครับเนี่ยทางผ่าน
แต่ว่าคือเวลาตั้งงานตั้งให้กองโรงงานทำอย่างเดียวแต่ค่าติดตั้งค่าขนย้ายค่าอะไรอยู่ที่กรมการกรมการตั้งหมดแล้วแต่กรมการอ่ะเหมือนว่า
เปิดเลยหน่อยเนาะ
เราไม่รู้นะว่าเขาอาจจะแบบ ไม่พร้อมหรือว่า เอาตังค์ไปใช้หมดแล้ว
คนน่าจะเป็นอันหลังมากกว่า
อะไรไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้แต่ว่าคือเขาบอกถามไปกี่ครั้ง เขาก็จะโทรบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มา พอโทรไปถามว่าบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เราทนไม่ไหวก็เลยโทรไปถามที่นู่นเลยเขาบอกว่า
ครับ
นี่แหละเสร็จตั้งนานแล้วไม่มาเอาไปเพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยที่ต้อง
ไม่ต้องปรุงเนาะ
ยอก
ยกจากกองโรงงานมาค่าขนย้าย
จากโรงงานขึ้นเทรลเลอร์มาขึ้นเทรลเลอร์เสร็จประกอบติดตั้งอีกมหาศาลแล้วบานใหญ่ไงพี่
ค่าประกอบติดตั้ง
6 คูณ 5
กินด้วย
<laughs> ใหญ่มาก
เด้งค่ะ
ผมว่าค่าประกอบติดตั้งผมว่าอย่างต่ำน่าจะมี300,000
มันเด้งค่ะ
400,000 100,000 อย่างต่ำนะ เพราะบานมันใหญ่อะพี่
คือมันต้องเราก็ต้องดูช่วงเวลาด้วยใช่ไหมแล้วก็
ไม่มันช่วงเวลามันต้องมีช่วงเวลานี้อย่างเดียวหลังจากนี้ไม่ได้แล้วพอน้ำ
ถูกต้อง เดี๋ยวน้ำมาไง มึงไม่ทำตอนนี้ก็ต้องให้น้ำผ่านฤดูนี้ไปก่อน
ไม่แต่ตอนนี้ดูหน้ามันตามเยอะพี่
พอ
ตามทุกวัน
10 ปีแล้วไม่มีมาเนี่ยก็ถามว่า10 ปี
ก็ผมบอกเสียนินมีเยอะพี่เสียนินผมบอก
อ๋อดินนะ
เสียนินสิทธิเอก มีเยอะ
ไอ้ต้องไปตะล่อมตะล่อมไอ้โหน่งแล้วเว้ย
เมื่อวาน
โหน่งก็ไม่เคย
ภาพภาพยนตร์อะสวยมากเลยพี่ภาพเนี้ยเขาโทรที่รีสอร์ทบอกอยากได้มากเลย สักพักเสียนินแม่งมาเลยโอ้แม่งหิ้วมาเลย พี่เอาไปเลยเบอร์ 192โอ้โห
อืม มีเบอร์ด้วยเหรออ๋อใช่มันเป็นมัน
เบอร์เลย
ใช่เป็นของวัด
เอามาให้ผม บอกโอ้อยากได้มานานแล้ว ไอ้ที่อยากได้ก็คืออยากจะไปถ่ายรูปของเขาอะถ่ายรูปของเขาเฉยๆแล้วเอาไปอัด ใส่กรอบเองไง
รูปเราก็ต้องรื้อนิดนึงรูปที่กราบหลวงพ่อคงตอนสมัยมีชีวิตก็มีที่เออน่าจะไปทำอัดกรอบนะ
โอ้ยหลวงพ่อคงเนี่ยโหราคาไป ยานนี่ยังไง
นี่ก็เลยมา
เอาให้เจซื้อมาองค์หนึ่ง 3,500 เหี้ย
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ไอ้เหี้ยเจอพวกสวยๆหลักหมื่นเลย หลวงพ่อแดงอะองค์เป็นล้านแล้วเนี่ย3 ล้าน
อืม
เลยใช่ไหม รุ่นหนึ่ง ทุกวันนี้มันขายรุ่นสี่ก็ปลาเท่าไหร่แล้ว
หลักเท่าไหร่
ก็3 ล้านอะองค์นี้
โอ้ยไม่ถึงว่า
รุ่นไหนพี่รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งดิ
โอ้รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งหลักล้านแล้วพี่ตอนนี้รุ่นสี่แม่งหลักหมื่นแล้วรุ่นสี่อะ
มีไหมอ่ะหลวงพ่อแดง
ก๋วยเตี๋ยวไอ้แกงอาจารย์ครับแซ่บอีหลีเขาบอกว่าแซ่บ
เอ๊ะ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงหลวงพ่อชินนี่หลวงพ่อชิน
อืม ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาคนจิมนะครับที่ผมมากินครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผมร้านนี้อร่อยครับ เดี๋ยว มีโอกาสผมจะมารีวิวใหม่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาคุณจิมนะครับผม คลิปนี้ก็ ผมกลับแล้วครับเดินทาง กลับแล้วผม เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ วันนี้แซ่บอยู่ครับแต่ว่า แซ่บอีหลีวันนี้บ่ต้องปรุงเลยไผมักกินแบบว่า เพิ่นปรุงมาแล้วก็ แซ่บครับบ่ต้องปรุงก็ได้ โอเคครับคลิปนี้ครับเจอกันครับบ๊ายบาย